เป็นยังไงบ้างครับ เรียกได้ว่าแต่ละข่าวเนี่ยเป็นที่สุดจริงๆเนาะแต่ละเรื่องต่างๆ
อืม
หลากหลายอารมณ์มากๆเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ครับผมเมื่อกี้พูดหลากหลายชื่อเลย แต่
ครับ
อืม
ว่าถ้าชื่อนี้มีแต่ของอร่อยเนี่ยนึกถึงชื่อเดียวเท่านั้น
เอส แอนด์ พี
ถูกต้องครับ เอส แอนด์ พี ครับผมขอส่งความสุขด้วยผลิตภัณฑ์เค้กคุกกี้ และชุดของขวัญนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ Love and Happiness Collection เพื่อเป็นสื่อกลางส่งมอบความสุขและความปรารถนาดีแก่คนที่คุณรัก ผ่านแพ็กเกจดีไซน์สวยงามครับ
ใช่แล้วนะคะ อย่างกระเป๋าผ้ารักโลกนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าเป็นกระเป๋าผ้ารักโลกคอลเลคชันใหม่ของเขาเลยนะคะ ที่มีการผลิตด้วยเส้นใยจากขวดพลาสติกรีไซเคิลกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
สามารถที่จะมอบให้เป็นเซ็ตของขวัญก็ได้เหมือนกันนะคะในเทศกาลปีใหม่แบบนี้ไม่รู้ว่าจะมอบอะไรดีก็มอบเซตนี้ได้เลยนะราคาเริ่มต้นเนี่ย
ครับผม ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าผู้ชมสามารถที่จะแลกซื้อก็ได้นะในราคา สองร้อยห้าสิบ บาท หากเข้าไปทานอาหารนะคะ หรือว่ามีการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของ เอส แอนด์ พี ในสาขาที่ร่วมรายการนะคะ ครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับผม เอส แอนด์ พี เขาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าคนพิเศษตลอดช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ครับ เราก็เลยมี Gift Voucher มาแจกกันนะครับ เป็น Gift Voucher ที่พี่จีน่าถืออยู่เลยครับ Gift Voucher ห้าร้อย บาทจำนวน สิบหก รางวัลด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณ เอส แอนด์ พี ชื่อนี้มีแต่ของอร่อยครับ
อยาก
อืมพูดแล้วก็หิวเลย
จริงเนาะอยากได้แล้วอะ
อืม
เอ
ว่า
คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเลยคือการที่ผมได้มานั่งอยู่ตรงนี้
๊ะ
โอ้
โอ้โ
แล้วเป็นส่วน
ย
ห
หนึ่งของครอบครัวนี้ครับทุกคนครับ
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยนะ
ขออนุญาต
ไม่ตบมือได้ไหม
คะ
ขออนุญาตฝากไปถึงผู้ใหญ่นะฮะน่าจะ
ว่า
ค่ะ
ดูออกแหละ อะไร acting อะไรแบบนี้มันไม่ได้ดูยากเลยคนประเภทนี้
เอ่ออะไรที่แบบไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับวันนี้
นะฮะไม่จริงใจ
อย่าอย่าอย่าฆ่ากันแบบนั้นนี่คือวันดีๆที่เรามารวมตัวกันต้องบอกไว้ก่อนนะ
โอเค
ค่ะ
ครับว่าในทุกช่วงของเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ของขวัญของรางวัลอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดรับรองว่าเราจัดหนักจัดเต็มแล้วก็แจกให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะและถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้รับของรางวัลไปแต่ทุกแบรนด์ที่เราคัดสรรมาให้เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพสามารถไปตามซื้อตามหาใช้กันได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับผม
ถูกต้องนะครับผมซึ่งวันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้ง สี่ คนและคุณผู้ชมครับผมย้ำกันอีกทีการกิจกรรมจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับ
ค่ะ อืม
True Insight Gift for Fan เนี่ยตั้งแต่วันนี้ยี่สิบหก
ครับ
ธันวาคมครับยาวไปจนถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก่อนจะลากันไปครับ
ค่ะ
ฝากช่องทางการติดตามเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ เพื่อรับข่าวสารผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะรวมถึงรับชมพวกเราแบบสดๆ แล้วก็ย้อนหลังได้ที่ True Vision Now Application True ไอ ดี ครับแล้วก็โซเชียลมีเดียของเราเช่นเดิมเลย Line Facebook Twitter Instagram YouTube TikTok ครับพิมพ์คำว่า True Insight กด follow ได้เลยครับ
และที่สำคัญครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับนิวครับ
ใช่แล้วนะคะหลากหลายท่านมากจริงๆนะโอ้โหปีนี้ของรางวัลแน่นนะคะไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ปีโป้ค่ะ
ค่ะ
Major Group Approach Daily Serum Goldie Coffee ค่ะ
และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับความสวยความงามครับ Beauty Buffet ก็มาครับ Paul Restaurant ครับ True Coffee กองทรอง เชอร์คีเย True Living Tech แล้วก็ เอส แอนด์ พี ครับ
ใช่แล้วนะคะ
นี่
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พร้อมกับพูดว่าสวัสดีปีใหม่พร้อมๆกันก็แล้วกันนะ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี เอาไปเอาไปสามสองหนึ่งสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
We wish you